สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาค้นหานะครับผมเจ้าตัวไฟตัดหมอกนะครับผมของ Toyota Hilux Revo นะซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับมันเปิดยังไงนะเดี๋ยวผมจะกดนะครับ เข้าไปดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับมาช่วยกันหานิดนึงนะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับผมเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ Double cab สี่ประตูนะครับผมตัวมิดนะเนี่ยไฟไฟตัดหมอกเนี่ยไม่รู้มันเปิดตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมไปหาปุ่มเปิดก่อนนะไฟมันขึ้นหมดอะแต่ตรงนี้มันไม่ขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่ามันต้องเปิดตรงไหนนะเดี๋ยวไปดูกันอ่ะตอนนี้ผมก็เสียบกุญแจเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะลอง บิดกุญแจดูนะครับตอนนี้รถผมก็เข้าเกียร์ว่างจอดรถนะเป็นเกียร์ P ครับแล้วก็ดึงเบรกมือแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดดูนะสตาร์ทเครื่องดูก่อน อ่าตอนนี้รถสตาร์ทแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าตอนเนี้ยอ่ะ ตอนนี้เนี่ยมันอยู่โหมด auto นะเดี๋ยวผมไปหาโหมดของ ไฟตัดหมอกซิว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับผม อ่าตอนนี้ไฟมันก็ติดหมดนะครับตัวนี้ ไฟหรี่นะครับโปรเจคเตอร์ติดหมด เออแต่ตัวตัดหมอกไม่อยู่ตรงไหนนะครับ ฝั่งนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับ อ้าวไฟตัดหมอกไม่ขึ้นนะเดี๋ยว ไปหาก่อนนะครับว่าตัวตัดหมอกอยู่ตรงไหนนะ สงสัยมานานแหละ เดี๋ยวนะ หรือว่ามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอ๊ะน่าจะใช่นะครับผมเดี๋ยวลองบิดบิดขึ้นไปปุ๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีอะไรขึ้นไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม อ๋ออ๋ออ๋อเห็นไหมครับ พอบิดลูกบิดนะปุ๊บ อ๋อเหมือนจะมีไฟเขียวๆขึ้นตรงนู้นนะครับน่าจะเป็นไฟตัดหมอกนะเดี๋ยวไปดูก่อน อ๋อใช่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  โอเคขึ้นแล้วนะครับผมไฟตัดหมอกของเรา เออหาตั้งนานนะครับนี่ ติดไหมสองข้าง โอเค เรียบร้อยนะครับเจอแล้วนะครับผมที่เปิดไฟตัดหมอกนะครับ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ไขปริศนานะครับผมว่าไฟตัดหมอกนะ ตัวเนี้ยว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับผมแม่สว่างแสบตาทั้งบนทั้งล่างเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับใครหาไม่เจอก็ลองทำเหมือนที่ผมทำดูนะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับไปเจอคลิปหน้าครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ